Signature Slim นะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการดูแลลดน้ำหนักรอบเอวของเราให้ลดลงด้วยนะคะ
อยากลองว่ามันหลอกหรือไม่หลอกพูดกันตรงๆ
แม่งจะดีเหรอวะ
แม่งจะดีเหรอวะ
แม่งหลอกเงินกูแน่เลย เพราะว่ากูไปหลายที่แล้วแม่งก็หลอกเงินกูแบบนี้
ปกติเป็นคนเชื่ออะไรยาก แต่พอมาลองกับตัวเองก็มันลดมันลดมันลดจริง มันได้ผลจริง แฟนก็บอกเฮ้ยทำไมตัวเล็กลงยอดค่ะ
Signature Slim เนี่ยช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะ Signature Slim ช่วยในเรื่องของลดน้ำหนักการดูแลเส้นรอบวงรอบเอวของเรานะคะ ให้หน้าท้องเราเนี่ยลดลงแล้วก็น้ำหนักลดลงด้วย
ของคุณหมอลูกหนูเขาดีจริงๆนะ คือเมื่อก่อนหนูใส่เอวอะค่ะประมาณ สี่สิบ ตอนนี้ใส่ สามสิบหก
รอบพุง แปดสิบหก ตอนนี้เหลือ เจ็ดสิบห้า มันโอเคอ่ะ คือพุงแบบหายไปเยอะมากอ่ะ มันตอบโจทย์อ่ะ คือถ้าใครที่ทำอะไรมาเยอะๆ แล้วมันลดยาก อยากให้มาลองกันดูอะค่ะ
ใครที่อยากได้โปรโมชั่นนี้นะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะ พบกับคุณหมอลูกหนูได้เลยนะคะ